รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิปกรขาวสะอาด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสแกนหุ้น กับผมชัดปันจิติเวชทำหน้าที่บนคลื่นหน้าปัดวิทยุ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวเข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน 13:19 น.โดยประมาณนะครับ ก็วันนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมีสัมภาษณ์พิเศษนะครับ กับทางผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ตอนนี้เป็นที่สนใจนะครับของท่านนักลงทุนรวมถึงท่านผู้ฟังรายการสแกนหุ้นของเรานี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติได้รับโอกาสนะครับ จากท่านผู้บริหารที่เข้ามาคุยกัน แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เราจะได้เจอ พูดคุยกันผ่านทางรายการวิทยุนะครับ ซึ่งก็คือคุณมนชัยมณีไพโรจน์นะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Information and Communication Network จำกัดมหาชนหรือ ICN นะครับ อันนี้คุณมนชัยอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับ คุณมนชัยครับ
สวัสดีครับผมมนชัยครับ
ครับผมครับก็ยินดีนะครับ ก็ถือว่ารับเกียรติอย่างสูงนะครับ เป็นครั้งแรกมั้งที่เราจะได้คุยกันนะครับ
ใช่ครับ
ครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับกับท่านผู้ฟังรบกวนถามคุณมนชัยนิดนึงครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของ อะไรของ ICN เนี่ยอยากให้คุณมนชัยช่วยเล่าบอกถึงความเป็นมาเป็นไปของ ICN นิดนึงครับเผื่อท่านผู้ฟังที่อาจจะยังไม่รู้จักตัวของ ICN เราดีพอครับ ว่าเราทำธุรกิจอะไรเป็นยังไงที่ผ่านมาครับ
ครับได้ครับ ครับก็บริษัท ICN นะฮะหรือ Information and Communication Network เราเข้า จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มาได้นี่น่าจะเป็นปีที่ 4แล้วนะครับ
อืม
บริษัทเราทำทางด้านสื่อสารโทรคมนาคม นะฮะก็คือทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบสื่อสาร
อืม
นะฮะทั้งหมด โดยที่ ลูกค้าหลักเราจะแบ่งเป็นภาครัฐค่อนข้างจะเยอะประมาณสัก 80% ลูกค้าเอกชนประมาณ
อืม
20%
อืม
นะฮะลักษณะธุรกิจของเราเราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะฮะ
ครับ
ส่วนแรกก็คือ เราจะทำงานในลักษณะเป็นทีเด็ดๆนะฮะก็คือทั้งระบบ ติดตั้งทดสอบตรวจรับ นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะเรียกว่าบริการหลังการขายเราก็จะมีเรื่องของการขายอุปกรณ์อะไหล่
อืม
นะฮะเราจะมีเรื่องของการบำรุงรักษาโครงข่ายนะครับก็จะเป็นสัดส่วนในธุรกิจเรา
อืม อืม
ลูกค้าหลักเรา ก็ในส่วนภาครัฐเนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของ NT
อืม
นะฮะ NT ก็คือ TOT กับ CAT ที่มารวมกันนะฮะ
ครับอืม
เรามีลูกค้าในฝั่งที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านไฟฟ้าเช่นไฟฟ้า ส่วนภูมิภาค
อืม
ไฟฟ้านครหลวง
อ๋อ
แล้วก็ไฟฟ้าฝ่ายผลิต ครับ
ครับอืม
เรามีในส่วนที่เป็นภาคเอกชนเราก็จะไปทำงานบำรุงรักษาให้กับ ทรูทางภาคตะวันออก
อืม
แล้วก็ ลูกค้าอื่นๆบ้างประปรายนะครับก็หลักๆธุรกิจเราจะเป็นสองส่วน เรา เติบโตมาตั้งแต่เราเข้ามานะฮะทุกปีขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งปีนี้นะครับซึ่งปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราเติบโตจากปีที่แล้วครับก็
อืม ครับ อืม
คร่าวๆ
อืม
เกี่ยวกับ ICN ครับ
ครับ ทั้งนี้ รบกวนถามคุณมนชัยนิดนึงครับตัวอย่างนี้ คือตั้งแต่เราเข้าตลาดมาโอเคเราเห็นภาพของการเติบโตของเราตลอดนะฮะ
ครับ
โควิดปีที่แล้วเราได้ผลกระทบไหมฮะถ้าแบบนี้ปีแล้วเราผลกระทบไหมถ้าแปลว่าปีแล้วนี่ก็ไม่ได้กระทบด้วยหรือว่าเป็นผลบวกกับเรา
คือปีที่แล้วนะฮะถ้าถามว่ากระทบไหมก็กระทบแต่มันเป็นการกระทบในลักษณะของการรับรู้รายได้ที่มัน ถูกเลื่อนออก
อืม
นะเราจะสังเกตเห็นว่า แทบทุกบริษัท
อืม
งบปีที่แล้วนะฮะ Q1 Q2 จะค่อนข้างน้อย
ครับ
แล้วก็มาไล่ที่ Q3 Q4 กลับมา
อืม
นะฮะของทาง ICN ปีที่แล้วก็เป็นแบบนั้น
อืม
นะฮะเราแต่ว่าสุดท้ายภาพรวมมันก็กระทบน้อย
อืม
ถามว่ากระทบไหมก็กระทบครับแต่กระทบน้อย
อืม
ในขณะที่ปีนี้ เราก็เจอผลกระทบของโควิด
ครับ
อีกเมื่อต้นปีนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่า เราเรียนรู้ว่าเราต้องทำงานยังไงในสภาวะที่ มีการแพร่ระบาดของโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพของปีนี้ซึ่งต่างจากปีที่แล้วก็คือ
อืม
ใน Q1 Q2 เราก็ไม่ได้ตัวเลขน้อยนะฮะเราก็มาตามปกติ
ครับอืม อืม
ธุรกิจของเรานะครับ
อ
ในขืณะที่งานประมูลใหม่ๆอาจจะล่าช้าออกไปอันนี้ก็เป็นผลกระทบครับแต่ว่างานยังคงอยู่เพียงแต่ว่า
ม
ล่าช้าไปเนื่องจากหลักๆแล้วก็คือลูกค้าเขา work from home
อืม
แต่ตอนนี้น่าจะกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วครับ
อืม ปัจจุบันเรามี backlog อยู่เยอะไหมครับปัจจุบันนี้
เรามี backlog อยู่ประมาณ 1,300 นะครับแล้วก็
อืมครับ
ปีนี้เนี่ยตามแผนธุรกิจที่เราเคยบอกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือเราจะเติบโตจากปีที่แล้วไป สัก 30-40%
อืม
นะในแง่ของรายได้และในแง่กำไร ซึ่งถามถึงวันนี้
อืม
เราคงยืนยันตัวเลขเดิม
โอ้
ที่ยังเติบโต ครับ
อืมถ้ากับว่า ตามแผนเดิมที่ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ดูข้อมูลมาก่อนนะหน้านี้นะครับที่คุณชัยบอกเนี่ยเราจะโตจากปีที่แล้วเนี่ย 3-40% เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ก็ยังยืนยันเช่นเดิมถูกต้องไหมครับ
ยังเหมือนเดิม ครับผม
โอ้แสดงว่าต้องดีมากๆแน่ๆเลยปีนี้แล้วพวกนี้มาถึง
ครับ
มาถึงนิดนึงครับไอ ตัวของ ภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคงต้องมาดูนะเพราะเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ได้ดีอะไรมากในภาพรวมนะแต่ในภาพของอุตสาหกรรมด้าน ICT ปีนี้รู้สึก มันได้อานิสงส์จากโควิดไหมฮะหรือยังไงครับช่วยคุณมนชัยช่วยเติมความรู้นิดหนึ่ง
ครับก็ถ้าเรามองในภาพของธุรกิจ นะฮะในแง่ของการลงทุนละกัน
อืม
เราก็จะเห็นว่าการลงทุนเนี่ยค่อนข้างชะลอตัวจากเมื่อต้นปีจนถึงวันนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็ยังมองว่า จากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีการขยับขึ้นทีนี้ถ้าเรามองเรื่องของ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารว่ามันดีหรือไม่ดี นะฮะ การทำงาน work from home การทำงานด้วย ผ่านทางออนไลน์แน่นอนมันก็จะทำให้ traffic ที่มันวิ่งมากขึ้น การขยาย ของโอเปอเรเตอร์ ก็จะมีมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงการลงทุนของภาครัฐอันนั้นคือ ปีเป็นบางส่วน
อืม
นะครับแต่เราคิดว่าปีหน้าเนี่ย การลงทุนภาครัฐมันจะมีกลับมามากขึ้นปีหน้าน่าจะดีปีนี้ ครับเท่าที่มองก็คือ
อืม
เรายังมองว่า ตลาดปีหน้าดีกว่าปีนี้
อืม
ในมุมของบริษัทผมนะครับ
ครับ ถ้าอย่างนี้มันถือเป็นความเสี่ยงแล้วไหมครับถ้าอย่างเรา portfolio เราอยู่ในส่วนของภาครัฐได้เยอะอย่างเงี้ย มันบางทีมันเหวี่ยงไหมฮะหรือว่าเราไม่กังวลเรายังไงเราเพราะที่ผ่านมา <laughs> ผมถามเผื่อไว้นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันพิสูจน์แล้วแหละถึงเราจะมีพอร์ตภาครัฐเยอะแต่เราก็ยังโตแต่ถามอย่างพอดีท่านผู้ฟังผมถามแทนนะว่ามันมีความเสี่ยงไหมฮะตรงนี้
คืออย่างที่ผมเรียนธุรกิจผมมีสองส่วน
อืม
นะฮะผมมีส่วน ที่เรียกว่าบริการหลังการขายผมมีการ
โอ้
ทำงานทางด้านบำรุงรักษาอยู่ นะมีการขายอุปกรณ์อะไรซึ่งตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่มันเป็น recurring
อืม
ก็คือมันต้องทำทุกปีมันก็สัญญาก็ต่อไปเรื่อยๆนะฮะตัวนี้มันจะทำให้ผลกระทบกับ
อืม
งานประมูลผมน้อยกว่าที่อื่น
อืม
นะซึ่งถามว่าถ้ามันไม่มีงานประมูลมันกระทบไหมมันก็กระทบเพียงแต่มันไม่ได้รุนแรง
อืม
อาจจะ สัก บางส่วนเท่านั้นเองเราก็พยายามที่จะ
อืม
รับงาน ในส่วนที่มันมีอนาคต ในการบำรุงรักษาในการทำต่อไปนะครับก็เรา
อืม อืม
ก็พยายามลดความเสี่ยงตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่า ปีนี้เราไม่กระทบถึงแม้ว่างานมันน้อยเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ย เรารับงานไปเยอะ
อืม
ปีนี้เราก็เลยกระทบน้อย
อืม
นะครับทีนี้มันก็คงต้องมองไปถึงปีหน้าแล้วปีหน้าจะเป็นยังไง
ครับอืม อืม แล้วปีจะพูดคุณมนชัยพูดถึงตรงนี้ถามต่อเลยแล้วกันปีหน้าเนี่ยเราวางแผนยังไงฮะเต็มลุยเต็มที่ไหมครับหรือยังไงฮะหรือว่า จะยังไง
คือปีหน้าเนี่ยเรากำลังทำแผนอยู่
อืม
แต่แน่นอนว่าแผนเรา ที่เราวางไว้เนี่ยซึ่งจะต้องเข้า ขออนุมัติจาก ที่ประชุมกรรมการบริษัทในวันที่ 11นะฮะ เราก็คิดว่าเราจะเติบโตจากปีนี้ไปสัก 20% โดยประมาณนะครับ
อืม อืม
ก็ยังเติบโตต่อเนื่องจากเราพยายามจะบุก
อืม
segment ใหม่ๆ
อืม
นะฮะอย่างเช่น ปีนี้ quarter หลังๆเนี่ยเราก็จะมีงาน ที่ออกมาลักษณะ ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเช่นงานทางด้าน
อืม
digital health ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล
อืม
หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Smart City ในการใช้ประโยชน์ของ 5G
อืม
ซึ่ง มันจะเป็นธุรกิจที่เราจะขยายต่อไปในปีนี้นะฮะแล้วเราก็คงเดินหน้าต่อในปีหน้าเหมือนกันมันจะทำให้พอร์ตเราใหญ่ขึ้นครับ
อืม อืม
ก็คิดว่า ยังไงเราก็คง วางแผนว่าโตจากปีนี้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายจะโตเท่าไหร่จะ 15% ไป 20% เนี่ยก็ ขอ final version สุดท้ายนิดนึงก่อนตอนนี้ก็ใกล้เคียงประมาณนี้ครับ
อืมถ้าอย่างนี้ไอ้ถึงพูดถึงงานใหม่ๆนิดนึงครับว่าตลาดตรงนี้มันเติบโตมากน้อยแค่ไหนครับเห็นไอ้เรื่องของ มีคนพูดถึงเยอะนะฮะ Smart City เรื่อง Healthcare อย่างนี้เนี่ย มันต้องเข้าไปทำอะไรกับระบบเรื่องพวกนี้บ้างครับแล้ว ICN เราเข้าไป ทำอะไรกับมัน
ครับคืออย่าง healthcare นะฮะมันก็จะมีในหลาย ๆ เรื่องที่ผมเข้าไปทำนะฮะตอนนี้ก็ใกล้เคียงกับจะเสร็จแล้วล่ะ
อืม อืม
ก็คือเราก็จะไปทำในเรื่องเกี่ยวกับSmart Ambulance เช่นเอาระบบสื่อสารเข้าไปเกี่ยวข้องกับ รถ พยาบาลนะฮะก็ ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็จะไปปรับปรุง ให้มันเป็นไฮเทคมากขึ้นในส่วนของ ICU
อืม
นะฮะซึ่ง ICU เนี่ย เราทำมาปีที่แล้วปีนี้ให้กับโรงพยาบาลใหญ่ เราก็เอาอันเนี้ยไป apply เข้ากับโรงพยาบาลอีกนะเราทำทั้ง
อืม
ศิริราชเราทำรามาเราทำจุฬาเราทำ อยู่ที่ห้าโรงพยาบาลนะฮะ
อืม
แต่อีกอันหนึ่งที่คนพูดกันเยอะก็คือ telemedicine นะฮะ telemedicine ก็มันก็จะหลักการคล้ายๆกันกับ ทั่วไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า ในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยความต้องการต่างกันนั้นการที่เรานำเสนอ solution เราก็คงต้องคุยกับ ลูกค้าเป็นหลักก่อนว่า อะไรที่เขาต้องการ ในรูปแบบไหนนะฮะ
อืม
ส่วน Smart City เนี่ยมันก็พูดกันถึงทุกคนนะฮะแต่ว่า
อืม
Smart City เนี่ยเอากันจริงๆก็คือ เราก็ไปจับ โครงข่าย 5G แล้วเราก็ทำในหลายๆส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับ Smart City ก็คือเราอาจจะเป็นมองในแง่ของ Security นะหรือเราอาจจะไปมองในแง่ของการ broadcast ที่ทำได้หลายหลายรูปแบบ
อืม
นะฮะแต่ตอนนี้อาจจะ พูดอะไรมากไม่ได้เพราะมัน ใกล้จะยื่นใกล้จะประมูลแล้วครับก็
อืม
รออีกสัก เดือนนึงน่าจะเห็นภาพน่าจะพูดอะไรได้มากกว่านี้
อืม ครับทีนี้ถามถึงภาพท่านภาพรวมนิดนึงครับว่า ตรงนี้เนี่ยงานที่เราบอกว่ามันจะมีมาประมูลเนี่ยโดยเฉลี่ยครับอยากรู้นิดนึงโดยเฉลี่ยเนี่ยงานประมูลพวกนี้เนี่ยมันมีมูลค่าประมาณสักเท่าไหร่ครับแต่ละปี เฉลี่ยมาก็ได้ไม่ต้องเอาช่วงที่วิกฤตนะปกติเลยมันแต่ละปีมันควรจะมีออกมาประมาณเท่าไหร่
คือปกติงานแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมี หลายพันล้านอยู่แล้วนะครับ
อืม
เป็นหลักแล้วก็ ส่วนมากเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าทุกงานเราก็เลือกเฉพาะ งานที่เรามีโอกาสที่จะชนะ
อืม
งานที่เราถนัดนะฮะ
อืม
นั้นเนี่ยปีนึงเนี่ยเราเข้าประมูลงานจะเป็นพันล้านหลายพันล้านอยู่กัน
อืม
นะครับก็ ปีหน้าก็มีงานใหญ่
อืม
มีงานใหญ่อีกหลายพันล้านรออยู่ซึ่ง เราก็คาดการณ์ว่า อย่างช้าสุดก็น่าจะเป็น Q1 ปีหน้าที่จะรู้ผล
อ๋อ
อย่างเร็วสุดก็คือ Q4 ตอนนี้ก็ 50-50 ระหว่าง Q4 กับ Q1
อืม
ก็จะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งซึ่ง เราก็เตรียมพร้อมเข้าประมูลอยู่นะครับ
อืม
ส่วนตัวที่มันไม่ใหญ่มากมายมันก็ยังมีปกติรูทีนของมันอยู่แล้วหลักร้อยล้านนี่เราก็มี ให้เห็นทุกเดือนอยู่แล้ว
อืม
ต่ำกว่าร้อยล้านนี่มีทุกเดือนแน่นอน
อืม
ครับ ก็จะเป็นงานหลักๆที่เราทำนะครับ
อืม ก็ถือว่า อืม ครับ ถ้าตรงนี้อย่างนี้ก็แสดงว่าโอเคงานประมูลก็ดำเนินเดินไปนะครับตามปกตินะครับปีหน้าก็เชื่อว่าน่าจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในภาครัฐเพราะเขายังไงเขาก็ต้องอัดฉีดเรื่องของการกระตุ้นการฟื้นเศรษฐกิจต่างๆนะก็น่าจะเป็นโอกาสของ ICN เราด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืมอืม
เราก็ต้องเตรียมพร้อมปรับตัวในหลายๆแง่นะครับ
อืม
รวมถึงทางด้าน การเงินด้วยนะครับ
อืม ก็ไอ้พูดถึงตรงนี้พอดีเห็นว่าเรามีแจก warrant ด้วยถูกไหมครับจะแจก warrant ด้วยกำลังจะขออนุมัติ
อะไรนะโทษนะครับ
แต่เรื่องแจก warrant นะครับเรื่องของการแจก warrant ICN วอล 1ครับเห็นว่า
ครับ
เรากำลังมีอันนี้เรา จัดสรรยังไงบ้างครับ ขอรายละเอียดนิดนึงครับ
คือเรื่องของ warrant เนี่ยที่ทางคณะกรรมการอนุมัติเพื่อจะเอาเข้าผู้ถือหุ้นนะฮะซึ่งผมจะมีผู้ถือหุ้นเดือนหน้าเพื่อขออนุมัติตัวออก
อืม ครับ อืม
warrant ในอัตรา2 ต่อ 1นะฮะ
อืม
หุ้นผมทั้งหมดมีอยู่450 ล้านหุ้น
อืม
ก็จะตกประมาณ225ล้าน
ครับ
นะฮะโดยใช้สิทธิ์ exercise ที่1 บาทก็เท่ากับว่า
อืม
เราก็จะมีเงินเข้าบริษัท เพื่อที่จะเตรียมสำหรับการรับงานใหม่ในปีหน้า
อืม
นะฮะอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราขออนุมัติไปนะครับ
อืม นั่นแต่ว่าเราตรงนี้เราก็เตรียมความพร้อมไว้หมดนะฮะรอมาทั้งการเงินเราก็มีมาพร้อมงานใหม่มาเราก็พร้อมเข้าประมูลเหมือนกันนะครับพูดถือว่าเรา คงจะเห็นอะไรดีๆนะครับต่อจากนี้ของ ICN ต่อไปอีกนะครับ ยังไงสุดท้ายนะครับอยากให้คุณมนชัยช่วยฝากถึงท่านผู้ฟังนักลงทุนนิดนึงครับว่า ยังไง ICN เราน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็เหมือนเดิมครับICN เราเป็นบริษัทที่ ไซซิ่งขนาดเล็กแต่เรารับงานก็หลัก 1,000-2,000 ล้านนะครับ
อืม
เราเติบโตมาทุกปี เราไม่เคยพลาดเป้านะฮะแล้วก็เราก็ยังมองว่า
อืม
ตลาดมันยังมีให้เราขยายต่อไปเรื่อยๆเราก็อยากจะฝากนักลงทุนผู้ฟังว่า บริษัทเราเติบโตต่อไปแน่นอนครับแล้วก็ฐานะการเงินเราก็มั่นคงครับเรา
อืม
ปันผลทุกปี
อืม
นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับครับต้องขอบคุณคุณมนชัยอย่างสูงเลยนะครับที่วันนี้รับเกียรตินะครับถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นหน้าหรือมีเรื่องราวอะไรนะครับไว้โอกาสหน้าผมขอเรียนเชิญต่อนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับนั่นคือคุณมนชัย มณีไพโรจน์นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท Information and Communication Network จำกัดมหาชนหรือ ICN นั่นเอง วันนี้เราได้ฟังนะครับจากทางผู้บริหารระดับสูงเลยนะฮะ ถึงเรื่องราวของ ICN นะครับ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ ถ้าไปดูที่ผลงานพูดง่ายพูดน้อยต่อยหนักนะฮะ ผลงานตั้งแต่เข้าตลาดมาไม่เคยผิดหวังครับเติบโตต่อเนื่องทุกปีทำได้ตามเป้าหมายและที่สำคัญนะครับเป้าปีนี้ที่คุณชัยบอกเนี่ย ยังคงยืนยันอยู่เท่าเดิมนะครับก็คือ 30-40% นะครับการเติบโตทั้งในแง่ของรายได้และกำไร นั่นเท่ากับว่า ปีนี้นะครับท่านก็ลองไปคิดกันดูกันแล้วกันปีที่แล้วรายได้กำไรเท่าไหร่ปีนี้อย่างต่ำๆเนี่ยก็คงจะเห็น 30% นะครับก็ลองไปคำนวณกันดูแล้วก็รอนะครับเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันประจำนะครับ มันไม่ได้แค่ดูแค่เรื่องราวสตอรี่อย่างเดียวมันคงต้องไปดูในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานดูของ valuation ของหุ้นด้วยนะครับว่ามันสะท้อน ถูกหรือแพงมากน้อยอย่างไรนะครับเป็นจุดที่เราจะเข้าไปตัดสินใจนะครับส่วนเรื่องราววันนี้ก็ชัดเจนครับเราเห็นภาพของธุรกิจของ ICN นะครับในเบื้องต้นแล้วนะครับว่าทำอะไรนะครับ มีงานในมือเท่าไหร่นะครับกำลังจะมีการเติบโตต่อไปหลังจากนี้เนี่ยน่าสนใจมากน้อยเพียงไรนะครับก็ลองติดตามหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูกันแล้วกันนะครับแล้วถ้า มีเรื่องราวอัปเดตอะไรเนี่ย ผมจะเรียนเชิญคุณมนใจมาสัมภาษณ์กับเราอีกนะครับในรายการสแกนหุ้นนี้แหละนะครับก็ฝากกันไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาในช่วงนี้ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมชปัน ชิติเวชต้องขออำลา ท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่3มาคุยกับท่านอาจารย์ศิปกรกันต่อครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ